อ่ะโอเคครับทุกคน โอเคก็กราบสวัสดีคนทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอด Minecraft Challenge ต่อใน อี พี ที่ หนึ่งทับหนึ่งนะทุกคน นี่ก็ Minecraft Challenge ห้ามตัดไม้เองนะครับ เราต้องหาวิธีหาไม้ด้วยวิธีอื่นนะทุกคน ก่อนอื่นใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้เล็กๆน้อยๆนะทุกคนทำคลิปต่อๆไปนะ นี่ไงเออทุกคน creeper เดี๋ยวเราใช้ creeper ระเบิดเลย อุ้ยแต่มัน skeleton ซอมบี้เยอะด้วย น่าจะได้อยู่ อุ้ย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 เดินไม่ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ไอ้เหี้ยมึงเยอะจังวะ ทุกคน แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย เออเราให้มันทะเลาะกันเองไปก่อนอุ้ย แม่งเอ้ยแล้วเราก็ปรับยากด้วย มันถึงได้เยอะ มาระเบิดเลย creeper เออ ไม่โดนไม้เลยกูตายแต่เช้าแล้วทุกคน มาดิมึงไหนๆมึงก็ฆ่ากูตายแล้วอ่ะเออกูได้รีเลือดไปด้วยเลย creeper แม่งระเบิดไม่โดนไม้เลย เราจะหาไม้ยังไง สวัสดีน้องแกะ เราฆ่าไปเดี๋ยวเราก็ตายเพราะงั้นเราต้อง เอาไม้ให้ได้ก่อนตอนเนี้ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคนเพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆนะทุกคนกดติดตามคนละ คนละหนึ่งรอบคนละอันคนละกดคนละอะไรก็แล้วแต่แค่คนละครั้งก็พอเออ อย่าลืมนะอย่าลืมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft Challenge ต่อเลย อึบอึบอึบ เดี๋ยวเราน่าจะต้องหาพวกพีระมิดที่ได้ก่อนตอนเนี้ย ไม่ต้องการอะไรมาก พอดีน้องไก่น้องไก่พอดี อึบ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 โอ้โหไม่มีอะไรเลย พื้นที่โล่งๆเลย สงสัยเราก็คงต้องรอให้มันตอนกลางคืนอีกเช่นเคย ทุกคน ตอนนี้เราก็รอมาจนถึงเริ่มมันเริ่มเย็นแล้วล่ะ เริ่มเย็นแล้วเราก็ต้องใช้สูตรเดิมมาละ creeper ระเบิดนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปจุดเริ่มต้นเราดีกว่าอย่างน้อยถ้าเราตายจะได้ เกิดไม่ไกลมาก อึบอึบอึบ ถ้ามันกระตุกก็ขออภัยนะเป็นที่โทรศัพท์ผมเองเลยแหละ เนาะ โอเคตอนนี้เราก็ต้องรอกันไว้ก่อน หิวอาหารอีกแล้วนั่นไง skeleton เกิดแล้ว ฆ่ากูทีกูหิวอาหาร โอ้โหแล้วยิงโคตรแรงอ่ะทุกคน แล้วมันยิงโคตรแรงด้วยประเด็นอะ creeper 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 ไอเปอร์เกิดยังไอเปอร์ไอเขียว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 อยู่ข้างหลัง ไอเขียวมาเร็วไอเขีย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 ว มึงไม่ต้องไอมุมมึงอะต้องการแค่ไม้ตอนเนี้ย เร็วพี่เปอร์มาระเบิดใกล้ๆ เออได้แบบว่า เฮ้ยข้างหลังระเบิดอีก เออทุกคนตอนนี้เราได้ไม้มาแล้ว ถือว่าดีอยู่นะทุกคนแต่ตอนเนี้ย เรา จะเอาไงไอ้เฮียแมงมุมเนี่ย เก็บบล็อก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 เออ แต่แมงมุมมันต่อได้อยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง จัดการมัน ด้วยมือเปล่า เออไอ้ตันไอ้ตัน เออเรียบร้อยไอ้ตันนะ เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ยไม้กระเด็นมายันในน้ำเลยคือว่าอยู่มันหายไปไหน มาดิให้จริงก็ยิงให้ได้อุ้ยมี creeper อยู่ด้วย โอ้โหฝนตกอีกแล้วทุกคน โอเคอย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้ไม้มา จำนวนหนึ่งแล้วนะ เราพอที่จะคราฟเป็นตัวคราฟได้อยู่แต่ตอนนี้ไม้เราไม่น่าพอ เอาไงดีวะทุกคน แล้วก็มี creeper อยู่ตัวหนึ่งอะ แล้วก็ฝนก็ตกอีก ไป creeper มึงตามกูมา เร็ว มึงตามกูมาด่วนๆนะ เร็วตามมาตามมา เออตามมานี่ต้นไม้ใกล้ๆนี่เปอร์ เปอร์เร็วเปอร์ น้องเปอร์น้องเปอร์เร็ว มาระเบิดให้หน่อยดิเร็ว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 จะได้ไม้แล้วเนี่ย ขุดก่อนไว้หนี เร็วดิเร็วเร็วเออ เดี๋ยวมึงมาอีก โหขนาดถอยแล้วเนี่ยแม่งแรงระเบิดโคตรแรง ได้ป่าวะเฮ้ยได้อยู่ทุกคน เราเก็บดินเก็บอะไรไปให้เยอะๆโอ้ยได้ไม้โอ๊กมาด้วยถือว่าดี เก็บไปเก็บไปเก็บดินไปเยอะๆด้วย หวังว่าจะยังไม่มีตัวอะไรมาข้างหลังนะ ปึ๊บ โอเคโอเคได้อยู่ทุกคน ตอนนี้เราได้ไม้มาใช้แล้วนะ ไปเรากลับไปตั้งหลักก่อน เราต้องกลับมาตั้งหลักที่เดิม เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยจากพี่สเกลนิตันนะเดี๋ยวเราขอต่อบล็อกออกไปให้มันว่างๆก่อน เรียบร้อยแค่นี้เราก็ไม่ต้องกลัวร่วงแล้ว โอเคนะตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์ใช้แล้ว เดี๋ยวเอาที่เป็น จำเป็นกันเลยเดี๋ยวเราขุดแค่หินพอนะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็รอมันเช้าก่อนนะ ไปครับแล้วก็ตัดคลิปเหมือนเดิม อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็ยืน เอ เอฟ เค มาจนเช้าเลยนะ เดี๋ยวเราว่าเรา ไปขุดหินก่อนเออตรงนั้นมี creeper ด้วย เราจะเอามาเอ้ยมีสองตัวด้วยทุกคน เฝอน่าจะมากกว่านั้นแหละ อืมเรา ก็ต้องลงอ่ะเราต้องไปขุดหิน อึบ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  เอาไว้ยังไม่มีตัวอะไรตามมานะ เจอหินแล้วเจอหินแล้วเจอหินแล้วขุดด่วนขุดด่วน ก็ อุดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อมีตัวอะไรลงมาด้วย เพื่อความปลอดภัยเพราะเราก็ขี้เกียจเดิน บ่อยนะ ไปเลยแล้วก็ขุดไปเลยตอนเนี้ย เอาให้ได้เยอะๆไว้ก่อนนะทุกคน อืบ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 ขุดไป ตอนนี้ได้ยี่สิบอันแล้วเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีกเอาไปอีก สามสิบอันแล้วเอาไปอีกสักหน่อย เนี่ยเอาให้ที่ขุดพังไปเลย ขุดไปครับเราตอนนี้เราขุดไปขุดไปอย่างเดียว เรียบร้อยได้มาห้าสิบเก้าอันนะ หน้าจอเข้าไวเกิน พี่เปอร์พี่เปอร์กูเปล่า มันระเบิดไม้ให้หน่อยดิพี่เปอร์แหมที่ต้องการแล้วไม่อยู่นะ หนีฐานทัพเราชั่วคราวนะทุกคน ติดหาอะไรอีก โอเค ตอนนี้เราก็ stick หมดเดี๋ยวเราต้อง craft stick เพิ่ม อึบอึบอึบเดี๋ยวเราก็ craft มา เป็นขวานครับ ที่ขุดหิน ที่ขุดหินก่อน หรือว่าเอาอะไรดี เอาเป็นที่ขุดหินก็แล้วกัน โอเค ไปเดี๋ยวเรา ย้ายถิ่นฐานกันดีกว่า เดี๋ยวเราต้องไปฆ่างัวก่อน โอเคเราเอามาเป็นอาหารประทังชีวิตเราไว้ก่อน ก็น้องแกะ ไว้เป็นเตียงนะ อืมตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราหาทำเลสร้างบ้านกันดีฟ่า นะทุกคน เดี๋ยวเราหาทำเลสร้างบ้านกันดีฟ่า โอเค ตอนนี้มีงัวแล้วก็วิ่งใส่สับสับเลย แล้วเราก็สับสับ หมูตอนนี้หาอาหารไว้ก่อน ไม้เราก็ขุดไม่ได้ด้วย เอ้ยตัดไม่ได้ด้วย เราต้องใช้ creeper เดี๋ยวถ้าเราจะเอานะ เฮ้ยนี่ไงต้องแกะ กดแกะ ขาดอีกอันหนึ่งคนแกะ ขาดอีกอันหนึ่งแล้วก็คราฟเตียงได้แล้ว แต่เราก็ อึ๊บ ไอ้เหี้ยกดวิ่ง ไอ้เหี้ยกดวิ่งไม่ติดอีก แม่งเอ้ยจะวิ่งแม่งกระโดดไม่ข้ามให้กูเลย โอ้โหและเลเวลกู สา ปล่อยเลย เดี๋ยวเราค่อยหาใหม่ได้ นี่เขาเรียกว่าวิธีการ ไม่ให้หิวไวแล้วเราตายตรงไหนวะนี่ไงตรงนี้นี่ไงเกือบแล้ว อึบ จุ่ม เก็บของเลยโอเค เราไม่มีฐานด้วย โอ้โหแล้วยังขึ้นไม่ได้อีกด้วย แต่เราต้องต่อขึ้นไปแหละ แล้วเราต้องใช้ดินเราต้องประหยัดไม้ไว้ โอเคเรียบร้อยขึ้นมาได้แล้ว เราเจอเป้าหมายเป้าหมายแล้วก็คือหมู นี่แน่ไม่โดน นี่แน่นี่แน่ โอ้ย อ่ะตอนนี้เราก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ เหลือแค่เราต้องไปหาที่สร้างบ้าน ตอนนี้เราเหลือแกะอีกตัวหนึ่ง ถึงเราจะได้เตียง เราเหลือแกะอีกตัวหนึ่งถึงเราจะได้เตียง นี่ไงพูดปุ๊บก็เจอเลย เราได้เตียงแล้ว เรียบร้อยได้เตียงมาแล้ว นี่แหละทุกคน เราเอาตรงนี้ไปก่อนชั่วคราว ชั่วคราวเพราะไม้แล้วก็ตัดไม่ได้อยู่แล้วล่ะ เราต้องหาใช้ creeper เอานะ ต่อออกไปเกินจะด้วย เราสร้างฐานทัพไว้ตรงนี้ก่อนชั่วคราวนะ ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยให้ creeper ระเบิดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวตอนนี้เราหิวแล้วเราต้องวางตัว craft ไปก่อน เอา craft เป็นเตียงมา วาง แล้วก็ save ไปเลย แล้วเดี๋ยวเรา craft เป็นเตาเผามา หินไม่พอหรอหรือว่าไง ใช่ปะ เออหินไม่พอขาดสามอัน เดี๋ยวเราไปขุดเพิ่มแล้วกัน เราก็ไม่ได้คราฟพั่วมาซะด้วย นี่ไง แป๊บเดียวเจอ ขุดเก็บไปให้เยอะๆเลยหินตอนนี้จำเป็นมากเลย เก็บไปเก็บไปขุดขุดขุด โอ้ยมีเหล็กให้หน่อยก็ได้นะฐานเถินก็ยังดี เจอเจอ copper ซะแล้วเอามาทำไมอ่ะ ตอนนี้มืดแล้วทุกคน กลับบ้านก่อนกลับบ้าน ชิบหายแล้วบ้านเรายังไม่มีไอ้นี่เลย ชั่วคราวชั่วคราว เดี๋ยวราคาเป็นเตาเผาเลย สองอัน วางตรงนี้ เฮ้ยนี่มันที่ขุดเอามาทำไมเอ้ยหิน นี่เตาเผา ประเด็นก็คือตอนนี้เราก็ เฮ้ยเรานอนได้เนอะวะ แต่ซอมบี้มันอยู่ใกล้แค่นั้นเอง จะบอกนะว่าเราจะต้อง ไม้มือเราก็ หมดแล้ว จะนอนก็นอนไม่ได้แล้ว monster อยู่ใกล้ เพราะงั้นเราก็นี่แหละรอ เออทุกคน ตอนนี้ก็รอจนถึง เช้าแล้ว ซอมบี้ก็นั่นแหละ ไหม้ไปแล้ว ตอนนี้ถ่านเราก็ไม่มีแหละเดี๋ยวเราต้อง ให้ creeper creeper เกิดมึงวะ creeper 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 มี creeper ไหม ไม่มีเลยหรือไงอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ ฝนตกอีกแล้วตกมาทำไมเนี่ยตกบ่อยจังเลยมึง โอ้โห มีเนื้อซอมบี้ด้วย อุ้ยเหี้ยพอฝนตกแม่งก็เกิดเลย พอฝนตกแม่งก็เกิดเลยโอ้โหดีจริงๆไต่บ้านกูมาเลยโอ้โห แต่ไม่เป็นไรเพราะตายแล้วก็เกิดตรงนี้แล้ว โอ้โหโคตรเยอะโอ้โห นี่ทุกคนดูซอมบี้วิ่งตามเรานี่แมงมุมด้วยนี่ อึบอึบอึบมาดินี่ไงเออพี่เปอร์พี่เปอร์เจอพี่เปอร์แล้วพี่เปอร์ พี่เปอร์พี่เปอร์พี่เปอร์ขอไม้หน่อยพี่เปอร์ พี่เปอร์เออพี่เปอร์ไอบีเอ้ยไอไอ ทำมาแล้ว พี่เปอร์แล้วพี่เปอร์มึงไม่เกี่ยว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  มึงไม่เกี่ยวมึงด้วย มึงด้วย เหี้ย ไอ้ตันโอ้โหมึงยิงทำไมวะไอ้ตัน ไอ้เกลนิตันโอ้ยกูกลับบ้านก่อนก็ได้ ถ้ามึงจะยิงงูขนาดเนี้ย ปิดแม่งเลย อ่า เรียบร้อย บ้านก็รั่วด้วยเป็นไง โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ Minecraft Challenge ห้ามตัดไม้ อี พี นี้ก็ขอไว้แค่เท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้ต่อ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย